ใช้โทรศัพท์มือถือปล่อยสัญญาณ Wi-Fi กับใช้กล่อง Wi-Fi ใส่ซิมปล่อยสัญญาณ ใช้แบบไหนสัญญาณจะแรงกว่า ไปดูคลิปนี้ครับ ครับสวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่ TWD creater นะครับพบกันเป็นประจำเกี่ยวกับ trick และก็เทคนิคดีๆในการใช้งานแอปพลิเคชันและอุปกรณ์เสริมในโทรศัพท์มือถือครับสำหรับคลิปนี้นะครับมีคำถามจาก FC เข้ามานะครับเนื่องจากคลิปที่แล้วเนี่ยที่ผมได้ทำการรีวิวเจ้าตัวนี้ไปนะครับกล่อง Wi-Fi ใส่ซิมของ AIS นะครับก็คือเราสามารถเอาซิมนะครับซิมโทรศัพท์มือถือนี่แหละฮะซื้อมานะครับก็เป็นซิมเน็ตซิมอะไรก็ได้นะครับเอามาใส่ ในกล่อง Wi-Fi ใส่ซิมตัวนี้นะครับมันก็จะมีช่องใส่ซิมเหมือนโทรศัพท์มือถือนะฮะนี่นะฮะพอเราใส่ไปแล้วเราก็สามารถที่จะ เปิดเครื่องแล้วเราก็ปล่อยสัญญาณ Wi-Fi และทีนี้เราก็ใช้โทรศัพท์มือถือเนี่ยรับสัญญาณ Wi-Fi แล้วก็เล่นได้นะครับก็คือเป็นตัวปล่อย Hotspot Wi-Fi แบบพกพานั่นเองนะครับซึ่งหลายๆคนก็ถามมันว่า <laughs> หลายๆคนก็ถามมาว่าแล้วมันต่างยังไงกับเราใช้โทรศัพท์มือถือแล้วก็ปล่อย Hotspot แล้วก็ใช้โทรศัพท์มือถืออีกเครื่องนึงรับยังไงนะครับนะ ถามมาสมมุติเราใช้เครื่องนี้เอาซิมใส่แล้วก็ปล่อย Wi-Fi แล้วก็ใช้เครื่องนี้รับเล่น แล้วมันต่างยังไงนะครับทำไมเราจะต้องใช้ตัวนี้ล่ะนะครับใช้แล้วมันแรงกว่าหรือเปล่าสัญญาณมันดีกว่าหรือเปล่าใช้ได้หลายเครื่องกว่าหรือเปล่านะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองเปรียบเทียบให้ดูกันนะครับจะไม่ได้บอกนะว่ามันจะดีกว่าจะแรงกว่ายังไงแต่ว่าอยากให้ ดูการทดลองของผมแล้วกันนะครับ ว่า ผมใช้โทรศัพท์เครื่องเดียวกันในการรับสัญญาณเพียงแค่เปลี่ยนเอาซิมมาใส่โทรศัพท์กับเอาซิมมาใส่ตัวปล่อย Wi-Fi นะครับจะได้หายสงสัยกันนะอันนี้ผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับ บริษัทหรือว่าพวกกล่องรับสัญญาณอะไรต่างๆนะผม แค่ซื้อมาใช้แล้วผมก็มารีวิวตามที่ผม เห็นผลจริงอะนะครับผมไม่ได้ขายด้วยนะผมบอกตรงแต่ว่าผมจะทิ้งลิงก์สินค้าที่ผมสั่งมาจาก Lazada ไว้ที่คำอธิบายคลิปนะครับถ้าใครสนใจอยากได้มาใช้เนี่ยก็สามารถ สามารถหาซื้อมาใช้กันได้นะครับ ไปดูคลิปกันเลย คลิปนี้นะครับผมก็จะมาทดลองให้ทุกคนได้ดูกันนะครับก็จะใช้เป็นซิม เน็ตมาราธอนนะครับก็ตัวนี้ เป็นซิมที่ใส่โทรศัพท์มือถือธรรมดาปกตินะครับแต่ว่าเป็นโปรเน็ตแบบมาราธอนไม่อั้นนะครับ คือใช้ได้ไม่อั้นอ่ะ เป็นซิมมาราธอน12 เดือนนะครับก็จะทดลองทั้งสองแบบก็คือใส่โทรศัพท์มือถือแล้วก็ปล่อย Wi-Fi แล้วก็ใช้โทรศัพท์มือถือรับแล้วก็ ใช้ กล่อง Wi-Fi ใส่ซิมนะครับก็ปล่อยสัญญาณมาแล้วก็ใช้โทรศัพท์มือถือเครื่องนี้รับนะครับก็คือใช้โทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวกันรับนะครับแต่ตัวปล่อยสัญญาณเนี่ยจะใช้โทรศัพท์มือถือปล่อยครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ย้ายซิมไปใส่กล่องนะครับ เพื่อที่ปล่อยสัญญาณอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวผมลองให้ดูก่อนเครื่องนี้เป็นตัวรับสัญญาณนะครับ ลองเปิดรับ Wi-Fi ดูนะปิด Wi-Fi ดูนะครับ มันไม่ได้ใช้สัญญาณจากซิมเลยนะครับโทรศัพท์มือถือเครื่องนี้เหมือนเอาไว้เล่น Wi-Fi อย่างเดียวนะครับ คือถ้าไม่มีสัญญาณ Wi-Fi เนี่ยมันก็จะรับสัญญาณอะไรไม่ได้เลยเห็นไหมมันจะขึ้นว่า YouTube มันก็ไม่สามารถเล่นได้นะครับไม่มีวิดีโอที่ดาวน์โหลดไว้นะครับก็จะเป็นแบบนี้ นะฮะ คลิปนี้ต้องบอกก่อนว่ามันอาจจะยาวหน่อยนะครับเพราะว่าอยากจะให้ทุกคนได้เห็นเหมือนกับผมเลยนะครับแบบไม่ตัดต่อนะ เดี๋ยวผมจะเอา ซิม มาใส่ที่โทรศัพท์มือถือนะครับแบบนี้นะครับโดยใส่เข้าที่ช่องซิม1นะฮะมันจะมีช่องซิม1ซิม2นะครับแล้วก็ใส่ช่องเมม โทรศัพท์มือถือเครื่องนี้ก็จะเอาไว้ปล่อยสัญญาณอย่างเดียวเลยนะครับ นี่นะไม่ได้ใช้ เครื่องนี้เป็นตัวรับนะใช้อีกเครื่องนึงเป็นตัวรับตัวนี้จะเป็นตัวปล่อย เข้าที่ซิม1อย่างที่บอกนะครับใครที่ ดูอยู่นะครับผมจะไม่ตัดต่อเลยนะคลิปนี้อยากจะให้ทุกคนดูแบบว่า ของจริงอะว่าทดลองให้ดูจริงๆเลยว่าสัญญาณเป็นยังไงนะครับ นะครับพอใส่ซิมเข้าไปแล้วเปิดเครื่องนะครับผมก็จะเปิดเครื่อง มันอาจจะรอนานนิดนึงนะไม่ว่ากันเนาะเพราะว่าอยากจะให้ทุกคนได้ดูจริงๆถ้าผมตัดต่อไปเนี่ยทุกคนก็อาจจะว่า ตัดต่อหรือเปล่า เอาซิมอื่นมาใส่หรือเปล่าอะไรประมาณนี้ผมจะให้ดูกันชัดๆเลยนะฮะ ว่าไม่ได้ตัดต่อนะ โอเคนะครับพอเปิดเครื่องมาแล้ว สำหรับใครที่ ยังไม่เคยดูคลิปเก่านะครับที่ผมได้ทำการทดลองเจ้าตัว AIS Wi-Fi เนี่ยก็สามารถไปดูได้นะครับในช่องนะฮะ โอเคพอเราใส่ซิมเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู ตอนนี้ เรา ไม่ได้ใช้ Wi-Fi นะ เราก็ปิด Wi-Fi นะครับไม่ได้ใช้ Wi-Fi แต่ว่าเราจะปล่อย Hotspot นะครับคือตัวนี้เราจะรับสัญญาณเครือข่ายมือถือนะครับก็คือเปิดให้ซิมมันทำงานนั่นเองนะครับใช้เน็ตมือถือนะฮะ พอใช้เน็ตมือถือเรียบร้อยเราก็จะปล่อย Wi-Fi ตรงนี้นะฮะปล่อย Hotspot นะครับเหมือนที่เราใช้โทรศัพท์มือถือปล่อย Hotspot Wi-Fi ทั่วไปนะฮะแล้วก็ปล่อยแบบนี้เลย โอเคทีนี้ก็จะมีสัญญาณ Wi-Fi ปล่อยกระจายออกมาแล้ว นะครับโดยที่เราจะใช้โทรศัพท์มือถือเครื่องนี้รับสัญญาณ Hotspot Wi-Fi เครื่อง Redmi ที่ปล่อยมานะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้เชื่อมต่อนะเราก็เปิด Wi-Fi ปุ๊บ นะครับเชื่อมต่อแล้วนะครับขึ้นว่า Redmi 9T นะครับแสดงว่ามันเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเรียบร้อยนะครับ เราจะลองทดสอบYouTube ก่อนแล้วกันนะครับลองเปิด YouTube ดูก่อน เป็นยังไง อันนี้ผมยังไม่ได้ลอง test มาก่อนเลยนะพอดีมี FC ขอเข้ามาผมก็เลยอยากลอง test ดูเหมือนกันว่าถ้าใช้โทรศัพท์มือถือปล่อยเนี่ยมันจะเป็นยังไง โอ้โหหมุนติ้วเลยทีเดียว จริงๆผมคิดว่ามันน่าจะแรงได้กว่านี้อีกนะ เป็นที่ มือถือหรือเปล่า หรือว่าเป็นที่แอป YouTube วางไว้ใกล้ๆกันเลยนะ ตัวนี้มันรับสัญญาณได้นะสัญญาณมันก็ขึ้น นะครับให้ทุกคนดู ว่าสัญญาณเนี่ยมันรับได้นะ แต่ว่าเล่น YouTube เหมือนจะหมุนๆนะครับไม่ค่อยแรงเท่าไหร่อ่ะ ใช้โทรศัพท์มือถือ Redmi 9T ปล่อยมานะครับ ยังหมุนอยู่เลยเดี๋ยวลองไปดู Facebook บ้างดีกว่า YouTube ไม่ไปไหนเลย <laughs> แสดงว่าสัญญาณมันไม่ค่อยแรงจริงๆอ่ะ เนาะ ลอง Facebook ดูนะอันนี้เป็น Facebook แม่ผม เป็นไง รูปภาพอะไรก็ขึ้นนะถ้าเป็นรูปภาพก็โหลดอยู่แต่ถ้าเป็นวิดีโอเนี่ยหมุนเหมือนกันนะครับรูปภาพข้อความใครโพสต์ข้อความใครโพสต์รูปภาพเนี่ยขึ้นนะครับเห็นไหม ขึ้น วิดีโอไม่ขึ้นเลยดำมืดเลยนะไม่หมุน แสดงว่าไม่ค่อยโอเคเลยนะครับสัญญาณ ลองใช้แอปเช็คสัญญาณดูนะครับว่าเป็นไงบ้าง Speed Test นะครับหลายๆคนบอกว่าแอปนี้อาจจะ test สัญญาณไม่ค่อยดีนะครับแต่ว่าผมจะลองใช้ดูแล้วกันนะครับนะแม้มันก็ขึ้น 7.5 7.6K ดูเน็ตวิ่งเนี่ย ซิมนะครับใช้มือถือปล่อย 300K นะครับ เห็นไหมเห็นที่ตัวหนังสือข้างบนน่ะมันก็จะขึ้นว่าตอนนี้เน็ตวิ่งเท่าไหร่ มันก็วิ่งอยู่นะเน็ตอะแต่ว่าดู YouTube ไม่ไหว อาจจะพอเล่น Facebook ได้นะครับลอง test speed ดูแอป test speed ยังไม่ไหวอะ เหมือนค้นหาเครือข่ายไม่เจอเลยนะครับเหมือนสัญญาณอ่อนมากนะครับ แต่ว่าถามว่าถ้าไม่มีสัญญาณเนี่ยมันเล่นเฟซไม่ได้แน่นอนแต่นี้มันเล่นได้พอเล่นได้นะครับ เห็นไหม สามารถ เข้าไปอ่านอะไรได้เนี่ย เดี๋ยวลองปิดนะครับนะปิด Wi-Fi แล้วเดี๋ยวผมจะ ปิดเครื่องก่อนเดี๋ยวผมจะย้ายซิมนะครับย้ายซิมเอาไปใส่ที่กล่อง Wi-Fi ใส่ซิมดูให้ทุกคนดูนะครับ เดี๋ยวถอดซิมออกก่อน อุ้ยล่วง นะครับ นะ ก็ตัวนี้ก็เป็นซิม ที่ถอดออกมาเดี๋ยวผมจะใส่อะแดปเตอร์นะครับ ใส่อะแดปเตอร์เข้าไป แล้วเอามาใส่กล่อง Wi-Fi ใส่ซิมตัวนี้นะครับ วิธีการใส่ก็ไม่ยากนะ ใส่เข้าไปเหมือนใส่ซิมมือถือแหละครับ ชึบนะฮะ แล้วก็ใส่แบตเตอรี่ ตัวนี้ดูขั้วให้ถูกด้วยนะครับขั้วบวกลบนะครับรีวิวการใช้งานเดี๋ยวผม ให้ดูอีกคลิปนึงแล้วกันนะครับผมทำคลิปไว้แล้วล่ะวิธีการใช้งานเปิดใช้งานทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นการตั้งค่าซิมอะไรต่างๆตั้งค่ารหัส Wi-Fi นะครับก็กดเปิด พอเปิดแล้วไฟสีฟ้าเขาจะติดแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวเรารอให้มันมีสัญญาณคลื่นก่อนนะครับ ถ้าขึ้นแบบนี้สัญญาณ Wi-Fi มันยังไม่มานะครับต้องรอให้ปุ่มสีฟ้าขึ้นทั้งหมดก่อนนะขึ้นสัญญาณมีแล้วเห็นไหมมีขึ้นมาขีด2ขีดนะครับ3ขีดนะครับอันนี้คือความแรงของสัญญาณ Wi-Fi นะครับและตัวนี้ ตัวสัญญาณมือถือนะครับหรือว่าสัญญาณซิมอินเทอร์เน็ตนั่นแหละนะครับ ตัวนี้มันยังไม่มีมานะครับถ้ามาแล้วมันจะเป็นสีฟ้าหลังจากนั้นเรามา เปิด Wi-Fi อีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อที่ทำการเชื่อมต่อเข้ากับกล่อง AIS Wi-Fi ใส่ซิมตัวเนี้ย นะครับหลังจากเชื่อมต่อแล้วมันก็จะขึ้นนะครับ TWD นะฮะตัวนี้ผมตั้งชื่อไว้ว่า TWD เดี๋ยวลองมาเล่น YouTube ดูนะครับ ตัวนี้รับ Wi-Fi จากตัวกล่อง AIS Wi-Fi ใส่ซิมนะครับ มาไวไหมผมว่ามันไวกว่าเมื่อกี้เยอะนะไวกว่าใช้โทรศัพท์มือถือนะครับ ชึบกดดู YouTube ได้ไหม เดี๋ยวผมจะลองเล่นคลิปในช่องผมสักคลิปนึงแล้วกันนะครับให้ทุกคนดูว่าเวลาเล่นวิดีโอเนี่ยมันลื่นไหลไหมสะดุดไหมนะครับ ใช้มือถือเครื่องเดียวกับเมื่อกี้เลยนะครับ เอาคลิปนี้แล้วกัน ก็ภาพคมชัดเหมือนเดิมนะครับภาพชัด เสียงชัดไม่มีสะดุดนะครับ Facebook ล่ะ Facebook เมื่อสักครู่นะครับ รูปภาพเห็นไหมตัวที่เป็น วิดีโอเนี่ยมาแล้วนะเมื่อสักครู่เนี่ยที่เป็นวิดีโอเนี่ยมันจะเป็นภาพจอดำๆหมุนติ้วเลยนะฮะ ก็ถือว่าสัญญาณแรงดีนะ เน็ตหมุนดีนะครับ เดี๋ยวลองใช้ speed test ดูสิ เมื่อสักครู่ test ไม่ได้เลยนะ ในการใช้โทรศัพท์มือถือ เดี๋ยวตอนนี้จะใช้ กล่อง Wi-Fi ใส่ซิมลอง test speed ดูนะครับ ปึ๊บปึ๊บ test ได้ไหม test ได้นะ คนสัญญาณแรงอยู่ วิ่ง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 ไปเท่าไหร่เนี่ย30ลองดูนะครับ ดาวน์โหลดได้ 35.9 นะครับ เดี๋ยวลองดูอัปโหลดล่ะ อัปโหลดได้ 29 เมกนะครับ ก็เป็นอันว่า ตามที่เห็นนะครับว่าเราเอาซิมนะครับ ระหว่างเราเอาซิมมาใส่โทรศัพท์มือถือ แล้วปล่อย Wi-Fi ให้มือถือนะครับ สัญญาณแรงแค่ไหนกับใช้ กล่อง Wi-Fi ใส่ซิมปล่อยสัญญาณนะครับ แล้วก็ใช้โทรศัพท์มือถือรับสัญญาณแรงประมาณไหนนะครับ โอเคนะครับ ถ้าใครสนใจเจ้าตัวกล่อง Wi-Fi ใส่ซิมตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ที่คำอธิบายคลิปเนาะ ถ้าใครอยาก ได้ลองมาใช้กันดูนะครับ ราคาไม่แพงตัวนี้มันพันเท่าไหร่พันกว่าบาทนะครับ ก็สามารถพกพาได้นะครับ แบตเตอรี่เนี่ยอยู่ได้ประมาณ ผมลองใช้ครึ่งวันมันไม่หมดอะนะครับ แต่ถ้าพอมันหมดแล้วเราก็สามารถชาร์จแบตได้นะครับ สามารถเอาไปใช้บนรถนะครับ ไปท่องเที่ยวที่ไหนก็ได้ที่มีสัญญาณ ซิมเรามีสัญญาณนะก็สามารถใช้ได้นะครับ แต่ผมเอาไว้ใช้ที่บ้านนี่แหละนะครับทำ YouTube อัพคลิปบ้างอะไรพวกนี้นะผมก็จะใช้เจ้าตัวนี้แหละนะครับ เป็นตัวอัพคลิปดาวน์โหลดคลิปอะไรต่างๆนะครับในช่อง YouTube ของผมนะครับโอเค ถ้าชื่นชอบคลิปยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง TWD creater ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ